สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตานะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ เป็นดวงรายเดือนนะคะ ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ สับไพ่เลือกไพ่ สิบสอง ใบเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยทำกันเป็นประจำเนาะ โอเคมา อ่าโอเค เลือกไพ่กันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ได้มาเรียบร้อยแล้ว รวบไพ่เก็บกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาขยายเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ มา ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอเค คนวันอังคารเดือนนี้ไม่อยากคบใครเลยหรอนะคะ ทำไมดูสันโดษจังเลยนะคะ แต่ว่าจะมีคนที่อยากเข้ามาหาเราตลอดเวลานะ อ่ะ มาดูใบแรกก่อนตัวตนนะคะ ใบนี้หมายถึงอะไร หมายถึงความนิ่ง ความสงบ การอยากอยู่คนเดียว ซึ่งจริงแล้วอ่ะ จะมีคนที่พยายามที่จะเข้าหาคุณ หรืออาจจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ทำให้เราต้องได้พูดคุยคนอื่น แต่ว่าตัวคุณเองจะมีความรู้สึกเบื่อหน่าย อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงอะไรกับใครเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ใครขอความช่วยเหลือ คุณยังคงพร้อมที่จะช่วยเหลือเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดตามเวลาทั่วไปอย่างเงี้ย อยากจะนอนชิลๆ อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะใช้เวลาคนเดียวนะคะ ไหนดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืม มันอาจจะมีในเรื่องของความเครียดที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ เพราะไพ่ขึ้นมาในเรื่องของการเงินนะดูสิคะ สลบนอนไปเลยนะคะ บ่งบอกว่าอะไรต้องระวังค่ะ ในเดือนนี้นะคะ การเงินมีแนวโน้มที่จะติดขัดหนี้สินเก่าๆ ภาระเก่าๆ คุณต้องรีบเคลียร์ออกให้หมดนะคะ หรือว่าจะต้องหาทางแก้ไข ถ้าเกิดคุณแบกรับทุกอย่างเอาไว้อะ มันมีโอกาสที่ทำให้การเงินมันติดขัด แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัดใจถึงขนาดขั้นที่ว่าตัวเราไม่อยากทำอะไรเลยอะนะคะ ทีนี้มันจะแก้ไขยังไง ต้องเลือกนะคะ อะไรที่มันสำคัญ อะไรที่เรามีความรู้สึกว่า เอ้ย อันเนี้ย เอ่อ สำคัญจริง โอเค เราก็เก็บก้อนนี้ไว้ก่อน แต่อะไรที่เป็นเล็กน้อยที่เราสามารถเคลียร์ได้ มีการประนีประนอมหนี้ได้เนี่ย ก็คือต้องเป็นแบบนั้น เอ่อไพ่ขึ้นมาอย่างหนึ่งนะหนี้เนี่ยมันจะเป็นหนี้ที่เกี่ยวกับในเรื่องของบัตรเครดิตหนี้อะไรที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเกี่ยวข้องกับในเรื่องของทางกฎหมายมันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับหนี้ข้างนอกนะคะที่คุณหยิบยืมขึ้นมาแต่ขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังค่ะอาจจะมีในเรื่องของการฟ้องร้องได้หรือว่าอาจจะมีปัญหานะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะเกี่ยวกับธนาคารเกี่ยวกับการกู้ต่างๆแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่วางแผนในเรื่องของการกู้นะคะก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งอย่างเช่นกู้บ้านกู้รถหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องเป็นการกู้จากคนอื่นนะคะหยิบหยิบยืมจากคนอื่นก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของด้านกฎหมายนี่แหละมันก็คือจะค่อนข้างที่จะยากลำบาก ขยายเพิ่มเติมแต่เอาจริงๆนะอย่าเพิ่งท้อเพราะว่าขึ้นมาถึงแม้เราจะท้อเราจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายชีวิตมันเหมือนกับจมน้ำอยู่ทุกๆวันมันอึดอัดแต่มันมีคนช่วยไหมสุดท้ายมันมีคนช่วยนะนะคะคือดวงของคนวันอังคารเนี่ยเวลาตกอ่ะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าตกมันจะตกเยอะแต่ว่าเอาตัวรอดได้ไหมเอาตัวรอดได้แล้วก็คนวันอังคารเป็นคนวันอังคารเป็นคนที่มีไหวพริบนะคะอ่าคิดเร็วทำเร็วนะคะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกค่ะทุกอย่างที่มันเข้ามามันก็เป็นในเรื่องของมรสุมนะคะลูกนึงที่ทำให้เราผ่านไปครูก็เป็นคนนึงที่เคยผ่านเรื่องแย่ๆมาเหมือนกันแต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเกิดเรามีมันสมองเรามีในเรื่องของกำลังใจต่างๆที่ยังมีคนรอบข้างคอย support เราแล้วมันจะดีขึ้นค่ะซึ่งในเรื่องของงานก็ยังถือว่าดีนะนะคะอาจจะเป็นแค่เรื่องเงินที่เรารู้สึกอึดอัดเพราะว่างานขึ้นมาเนี่ยเราสามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจอย่างที่คาดหวังนะคะถึงแม้มันจะจุกจิกวุ่นวายไปหน่อยนะคะขึ้นมาว่าในเดือนนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของงานที่จุกจิกวุ่นวายแล้วก็หัวหน้างานของเรานะคะคนที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ยเป็นยังไงคะสั่งจังเลยค่ะนะหัวหน้างานก็จู้จี้จุกจิกไอ้นู่นก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอาเราก็เลยอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้าง แต่ทำได้ไหมทำได้แน่นอนส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะเดือนนี้ติดปีกเลยค่ะนะคะถ้าเกิดคุณอยากจะลงทุนหรือทำอะไรเพิ่มเติมโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มเติมคุณลงทุนคุณทำได้เพราะว่าขึ้นมาว่าในเรื่องของการในเรื่องของตำแหน่งธุรกิจเนี่ยขึ้นมาว่าชัดเจนตำแหน่งปุตตะเกี่ยวกับสิ่งใหม่การทำอะไรใหม่ๆการลงทุนเพิ่มก็โดดเด่นดีเช่นกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ทำงานบริษัทนะถ้าเกิดคนที่ทำงานบริษัทต้องต้องทำอะไรก็คือจะเน้นไปในเรื่องของเกี่ยวกับในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของการเทรดการลงทุนนะคะการฝากเงินกับกองทุนต่างๆอันนี้ก็ถือว่ายังส่งเสริมเราอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งเพื่อน อ่าเพื่อนต้องระมัดระวังนะคะถามว่าช่วงนี้มีอริเยอะไหมก็มีอริเยอะนะ คนวันอังคารทำไมอริเยอะจังเลยอะอริแล้วอริของคุณเนี่ยก็คือจะเป็นคนรอบตัวคุณทั้งนั้นเลยนะนะคะเขาเหมือนจะดีกับคุณแต่จริงแล้วเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะมันเหมือนกับรู้หน้าไม่รู้ใจอ่ะนะคะของแบบนี้มันต้องอาศัยระยะเวลาแต่แต่ถามว่าเอ่อตัวคุณเองอ่ะถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกว่าคุณจะรู้มันก็ต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าคนวันอังคารจะเป็นคนที่ไม่คิดเยอะใครดีด้วยก็ดีคนไหนไม่ดีก็ไม่ดีก็ตัดไปแค่นั้นเองแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่เป็นศัตรูข้างๆคุณเนี่ยแหละเป็นคนที่ดีแต่ว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นเขานั่นเองนะคะก็คือไว้ใจกันมากเกินไปนะคะจำไว้นะในเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจใครในเรื่องของการพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งมันก็ต้องมีความลับมีอะไรที่มัน เก็บไว้บ้างอะการที่บอกหมดมันก็ดีแสดงถึงความจริงใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเกิดมันมีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นอะคนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดมันก็คือเราก็ต้องคิดเยอะๆวางแผนเยอะๆนะคะส่วนการหางานใหม่ถ้าเกิดขึ้นตามนี้ หางานใหม่เกณฑ์ยังไม่ขึ้นยังทำงานอยู่ต้องการหาหางานใหม่เพิ่มเติมการหางานใหม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะได้งานที่ไม่ถูกใจนะคะแต่ว่าคนที่รองานอยู่เนี่ยจะมีงานเข้ามาไหมมีงานเข้ามาแต่ว่าอาจจะเป็นงานที่เราไม่ค่อยชอบนะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เลือกงานเนี่ยเราทำไปก่อนได้ไหมทำได้แต่ว่างานนี้จะเป็นงานที่ว่าเราทำแก้ขัดหรือทำแค่ระยะสั้นระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วก็ต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของการพูดการเจรจาเพราะว่าตำแหน่งการสื่อสารของเราเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะต้องคิดเยอะๆก่อนพูดนะคะทีนี้ในเรื่องของญาติพี่น้องก็ต้องระวังค่ะมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับญาติพี่น้องนะคะมีปัญหากับคนในบ้านคนที่บ้านถึงแม้เราจะใช้ในเรื่องของสงครามเย็นคือไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงหรอกต่างคนต่างอยู่แต่ว่ามันมีบรรยากาศในเรื่องของความอึมครึมเกิดขึ้นไหมมันมีความรู้สึกอึดอัดใจเวลาอยู่บ้านไหมมันมีเกิดขึ้นนะคะทีนี้ในเรื่องของตำแหน่งบ้านเนี่ย มันไม่ดีรวมถึงคนที่อยู่ส่วนตัวด้วยนะนะคะเอ่อมันค่อนข้างที่จะดูอึมครึมอ่ะฉะนั้นการแก้ไขก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะต้องไปเดินทางไปพักผ่อนไปหากิจกรรมอะไรทำใหม่ๆคือตำแหน่งที่บ้านมันไม่ได้เสียค่ะแต่กลายเป็นว่ามันจะมีพลังลบค่อนข้างที่จะเยอะนะคะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการแก้พลังลบเอาแบบง่ายๆเบสิกเลยนะนะคะก็คือใช้เป็นในเรื่องของเกลือหรือจะแก้จากตัวเราก็ได้นะคะไปไปหาเกลือมานะคะมาขัดตัวมาขัดผิวหรือว่ามาโรยบริเวณหน้าบ้านแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นการแก้เป็นการเสริมได้นะคะเป็นการกระตุ้นแต่อย่างที่บอกไปแหละว่ายิ่งอยู่บ้านช่วงนี้มันจะยิ่งรู้สึกเหนื่อยๆเฉาๆรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันดูแบบไม่ค่อย active ไม่ค่อยแบบอยากจะทำอะไรเลยนะคะส่วนนะคะในเรื่องของญาติพี่น้องบอกแล้วว่ามีเกณฑ์ทะเลาะกันทะเลาะกันจุกจิกค่ะปัญหาเดิมๆนะคะส่วนใหญ่เนี่ยแหละก็คือฟังฟังต่อๆกันมาแล้วก็เกิดปัญหาฉะนั้นต้องฟังให้น้อยนะคะนะคะไม่ใช่ฟังฟังให้น้อยสิคือฟังอะเลือกฟังดีกว่าอะไรที่มันแบบไม่มีประโยชน์ฟังแล้วไม่ดีก็คือตัดตัดไปแล้วกันนะคะส่วนปุตตาค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของบริวารนะคะบริวารจะดื้อนะคะคนไหนมีลูกมีหลานอยู่เดือนนี้ดื้อแน่นอนนะคะถ้าเกิดมีลูกน้องลูกน้องก็จะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่จะต้องคอยบอกต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้นะคะแต่ว่าเขาแบบดื้อแล้วยังฟังคุณบ้างไหมฟังแต่ว่าจะต้องเป็นการฟังในลักษณะที่คุณจะต้องให้เหตุและผลเขาถ้าเกิดคุณพูดด้วยอารมณ์เขาไม่ฟังคุณแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของไอเดียการคิดอะไรทำอะไรใหม่ๆเนี่ยครูบอกแล้วว่าตำแหน่งปุตตะมันไม่โดดเด่นถ้าเกิดคนที่ทำธุรกิจเสริมนะคะอยากจะทำทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วอยากจะทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยทำได้ต่อยอดได้แต่คนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะก็คือจะเป็นลักษณะของการที่เอาเงินไปเก็บโยกย้ายไปอีกที่หนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของการเล่นกองทุนนะคะซื้อสลากหรืออะไรที่แบบเก็บเก็บแล้วทิ้งไว้อย่าเพิ่งไปหวังอะไรกำไรจากมันนะคะเพราะว่าขึ้นมาถ้าเกิดเราไม่เริ่มเก็บเนี่ยขึ้นมาตำแหน่งการเงินของคุณก็ยิ่งเสียนะยิ่งไม่มีเงินเก็บเลยก็ค่อยๆวางแผนค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งอลิบอกไปแล้วนะคะอลิเยอะศัตรูเยอะนะคะศัตรูเก่าๆศัตรูรอบตัวนะขึ้นมาเต็มเลยนะคะคนไหนดีกับคุณอย่าไปไว้ใจนะคะและต่อมาค่ะจะเป็นตำแหน่งปัตตนิละในเรื่องของความรัก ความโชคดียังมีความรักที่ดีรออยู่นะคะตำแหน่งความรักขึ้นมาว่าดีนะคนรักก็คือยังคงคอยห่วงใยแล้วก็เอาใจใส่คุณแต่ว่าเขาจะเดาอารมณ์คุณไม่ถูกอะ่ะเดี๋ยววันนี้อารมณ์คุณเป็นแบบนี้เดี๋ยวอีกวันนึงคุณเป็นแบบนี้แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้ไหมยังยังอยู่ด้วยกันได้ดีนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของข่าวดีนะคะในเรื่องของความรักสำหรับคนที่คิดอยากจะเป็นในเรื่องของการมั่นหมายการสร้างครอบครัวเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นมาเกณฑ์เด่นเกณฑ์ดีนะคะหลังจากที่รอมานานในเดือนนี้แหละจะสมหวังสักทีนะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพ สุขภาพเป็นยังไงนะคะขึ้นมานะคะตำแหน่งมรณะเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพต้องระวังค่ะช่วงนี้อาจจะทานน้ำน้อยไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่นะคะมีในเรื่องของอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมก็จะมีในเรื่องของอาการปวดเมื่อยเรื้อรังจุดเดิมๆถ้าเกิดใครที่เคยเป็นอุบัติเหตุนะเกี่ยวกับพวกบริเวณขาอุบัติเหตุนั้นอาจจะกลับมาอีกนะคะทีนี้อ่ะอย่างอื่นเพิ่มเติมเป็นแบบไหนเดือนนี้ต้องระวังนะนะคะอุบัติเหตุค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยจุกจิกจุกจิกไม่ต้องถึงขั้นแอดมิดเข้าโรงพยาบาลก็สบายใจได้ไปละกันนะคะจริงๆแล้วทุกอย่างมันบางทีมันอาจจะเกิดจากความประมาทเราอะถ้าเกิดเราแบบตั้งสตินะคะใจเย็นๆมากขึ้นทำอะไรแล้วก็เหมือนกับนับหนึ่ง สอง สามนับหนึ่งถึงร้อยในใจมากขึ้นมันก็จะทำให้ในเรื่องของทุกๆอย่างเนี่ยมันมันก้าวไปอย่างที่ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะส่วนตำแหน่งสุภะ ครูบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่านะคะในเรื่องของตำแหน่งสุภะเนี่ยขึ้นมาว่าสุภะเขาก็ค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกแต่พอมองถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างดีกว่าอ้าวขอขยายใบที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างดีกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็รอเรานะแต่มันเหมือนกับเราไหว้ตามอารมณ์หรือเปล่าเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่ไหว้สิ่งที่ทำให้ท่านเนี่ยท่านรับรู้แต่อาจจะยังไม่พอฉะนั้นต้องดูด้วยว่าเราเคยสัญญาเราเคยกล่าวสัจจะหรือบอกอะไรท่านไว้ว่าอยากจะไหว้อยากจะถวายหรือปฏิบัติตัวยังไงก็ต้องทำตามนั้นนะคะทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยสองใบเลยขึ้นมาว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะแต่ครูมองว่าอยากจะทำอะไรมันทำได้หมดแหละนะคะแค่เราคิดดีแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของสัจจะ การบนบานศาลกล่าวการการพูดการขอต่างๆเนี่ยเราจะต้องรักษาคำพูด ส่วนการทำบุญเสริม การทำบุญเสริมให้ทำบุญกับสัตว์นะคะได้หมดเลยนะคะไพ่ขึ้นมาช้างจะทำบุญกับมูลนิธิช้างก็ได้หรือว่าจะทำเกี่ยวกับหมาแมวจรอะไรได้หมดที่เกี่ยวข้องกับสัตว์จะเป็นการเสริมนะคะดวงของเรานะคะทีนี้ไพ่ขึ้นมาเนี่ยจะเสริมกำลังอะไรนะคะในเรื่องของหน้าไพ่ขึ้นมาเป็นเลขหกฉะนั้นคุณจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ลงท้ายเป็นเลขหกจะดีที่สุดนะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งลาภะเออตำแหน่งลาภะมันต้องอย่างนี้สิดีขึ้นแล้วจ้าตำแหน่งลาภะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงในเรื่องของโชคลาภจะมาจากไหนโชคลาภจะมาจากสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรที่ใกล้ตัวคุณนั่นเองถ้าเกิดคนไหนเลี้ยงสัตว์เนี่ยลองดูแล้วกันนะคะอาจจะให้เขาหยิบเลขอะไรมาก็ได้อาจจะมีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาแต่ไม่ต้องห่วงมาเดี๋ยวครูจะหยิบเลขให้อีกทีหนึ่ง อ่าดูซิ ว่าจะได้เลขอะไรแป๊บหนึ่งนะไพ่มันก็จะเยอะหน่อยล้นมือ <laughs> บางคนตอนนี้เห็นแค่มือก็เอ๊ะครูขาทำไมสับแปลกๆมือครูเล็กมากอะนะคะอ่ะ เดี๋ยวหยิบเลือกให้สามใบ หนึ่ง สอง สามไหนดูซิได้เลขอะไรบ้าง หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็สองหกค่ะนะคะตามนี้เลยนะจ๊ะสามใบก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูแล้วกันก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับครูด้วยแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ